ครับมาดูการต่ออีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้ก็จะสวยแล้วก็แข็งแรง เหมือนกันครับ ก็เหลือเหมือนเดิมเหลือปลายไว้ประมาณ1ไม้บรรทัด แล้วก็วางทับไป แล้วก็ใช้สายปลายก่อนนะครับม้วนขึ้นไปก่อนม้วนขึ้นแล้วลง เหมือนเดิม ครับ ตัวบน ม้วน2รอบนะครับปึ๊บอย่างนี้ ไป ต่อตัวล่าง1รอบ บน2รอบสลับกันไปเรื่อยๆครับ ให้มันได้สัก8รอบนะครับ8ชุดนะครับ บน2ล่าง1 3ชุดแล้ว4ชุด บน2ล่าง1บน2ล่าง1ไปเรื่อยๆครับให้ครบ8ชุด หรือใครจะเอาไม่ถึงก็ได้แค่6ก็ได้ ก็แข็งแรงเหมือนกันครับ สายค่อนข้างแข็งสายใหม่ ผมเอาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็เก็บเลยแล้วก็มัดเลยครับใช้ปลาย มัดเลย เหมือนเดิมครับเหมือน จีน็อกเหมือนเดิมครับทำแบบนั่นแหละเก็บ นี่ก็ไล่ สาย ดึงไล่นะครับดึงสายนี้ให้แน่นก่อน แล้วค่อยดึง สายเมน ให้แน่น มันก็จะลูดเข้ามาอย่างนี้ครับ ก็จะได้แบบนี้ นี่ครับ ก็ดึงให้แน่นนะครับดึงให้มัน ให้สวยไปเลยแน่นแล้วสวย ใช้ปากกัดตีนถีบไปก็ได้ ผมสมมุติว่าแน่นแล้วเอาแค่นี้ ก็เก็บสาย ผมจะเก็บแบบ เป็นเกลียวนะครับทีนี้ เก็บสายผมจะเก็บแบบเป็นเกลียว นี่ครับคือบนไปอย่างเดียว อย่างนี้ ขึ้นบนอย่างเดียวนะครับ ยิงใช้นิ้วพันเอาก็ได้ จะง่ายหน่อย ต้องคล้องสายช็อคไปด้วยนะครับเก็บ2เส้นเลย ยาวไปไหมเนี่ยคลิป อันนี้ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ หลายรอบหน่อยครับเก็บ เอาสวยงาม แบบวนผมเรียกแบบวน ผมใช้ในการตกชะโดครับอันนี้ แต่มันจะ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากให้มันสวยกว่านี้ก็ทำยาวๆไปเรื่อยๆก็ได้อยากให้สวย แต่เวลาขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เก็บปมมันเหมือนเดิมครับมันก็ไม่ค่อยสะดุดนะฮะ เพราะว่าปลายไกด์ชะโดมันจะใหญ่อยู่ ไม่ก็ถักสั้นๆก็ได้ครับ ชะโด ต่อสายปล่อยสายช็อกไว้สั้นๆพอ สัก 10-20 เซน20 เซน30 เซนครับ ประมาณนี้30 เซนไม้บรรทัดหนึ่งโอเคแล้ว สำหรับแต่ผมชอบยาวก็มันก็ไม่สะดุดอะไรนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ สวยนะครับ ก็เก็บปลายเหมือนเดิมครับทีนี้ พันตัวมันเองสัก8 รอบ1 2 3 4 5 6 7 8ดึง รูด จัดแต่งให้สวยงาม เหมือนเดิม อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัด ไปเช็คลน เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหม ถ้าดึงแน่นมันก็จะยิ่งสวยนะครับ นี่ผมดึงยังไม่ค่อยแน่นจริงๆผมประกัดตีนถีบเลย ก็ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ โอเคครับ